ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพานเลาะนะคะ เราก็อยู่กับย่าหนิง เหมือนเดิมนะ มากินส้มมะม่วง แจ่วหวาน ส้มเนาะ
อืม ส้ม แต่ก็
แซ่บอยู่
แซ่บ อืม
เราก็อยู่กันสองคนนะพี่น้อง เพื่อนยังไม่มา
เพื่อนยังไม่มา
เพราะว่ายังไม่เที่ยงยังไม่บ่าย
กินรอ
เรากินก่อนเขา
รอเพื่อน อ
กินขนมจีนเปล่าๆเด้อ
ืม
มันเผ็ด
อืม
น้ำลายแตก
อืม
มะม่วงเหลือสองลูก
อืม
ใหญ่ๆ ตำเนาะ ย่าหนิงเนาะ
แม่น <coughs> ตำ
ตำกินนะมันจะได้ไม่ต้องเคี้ยว ไม่ต้องเข็ดฟันนะ
ใช่
เกินอึกกินอึกเลย
อืมเดี๋ยวค่อยเอาไปตำ
เขาลนโลดน่ะ
ฮะ
เขาลนแจ่วเจ้าน่ะ
อืม
สับสับสับแล้วก็เขาลนเลย
อืม อืม
เนาะ
อืม
เราเปลี่ยนแผนพี่น้องมันเข็ดฟัน นั่น ถึงกับอ้าปากกองป่อง เพิ่นเผ็ด
ใช่มันต้องใส่น้ำปลาอีก ค่อยว่า
เจ้าว่าบ่
อืม
แล้วแต่เจ้าซะ
เออ อืม เอาแบบนี้
คักบัดนี้เนาะ
เอาแบบนี้ไม่ต้องเคี้ยวเลยเด้
อืม
กะล้ำกะล้ำแล้วก็กินเลยเด้
คืนเอิกคืนเอิกเด้บ้านเฮา
เออ กินเอิกกินเอิกเลย
วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะพี่น้อง เย็นๆนะ
อืม
ลมพัดวีวี
ป้าสวง
น้ำลายเจ้าน่ะเหมือนมันจะออกเนาะ
เออ ทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูกนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> มันจะออกอยู่ตอนนี้แหละทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูกนั่นแหละ ตักตักตักแล้วทีนี้ก็เอาไปตำแล้วก็เอามาสูดเดี๋ยวก็จะเออ
อืมเอามาโยกเอาไปโยกโยกก่อนนะ
เออ เดี๋ยวเขาจะทำให้กินเองเจ้านะ
อืม เจ้าทำมันไม่แซ่บนะเต้
โอ้ย
ไม่ไม่มีฝีมือ
แมน
รอแต่คนน้อยตำให้กินเถอะเนาะ
เออ
โอ้เส้นแลบเถอะเนาะ
อืม จากเส้นแลบๆเอา
อืม
มันถึงบ่ได้เคี้ยว โอ้ย
<laughs>
ทั้งกินทั้งเผ็ด
ไปดวงกล้องให้ย่าหนิงก่อน
ได้ไม่สบาย ตั้งไว้แล้วนะ ซับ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 
ส้มมะม่วงทั้งเปรี้ยวทั้งส้ม
เจ้าเอามะม่วงมาจากไหน
อยู่บ้านน่ะเนี่ย
ป้าเจ้าก็ได้มะม่วงคักแท้
มะม่วงยายดา
อืม
มะม่วงสามฤดูค่อยนะเป็นดอกจนหวาขาวโกนโพน
เหรอ ยายดามีมะม่วงนี่เหรอโอ
อืม
้ เอามา
มันได้กินน้ำเฮ้ยเนาะ
โอ
รถ้ไอ้อะไรนะเขาเรียกเอาน้ำใส่ต้นชะอมอะนะมันก็ไหลลงไป
เออ เออ
มาได้กินน้ำ
ให้เจ้าเอามาบ่อยๆเลยทีนี้น่ะ
อืม
ค่อยจะตำให้กินทุกวันทุกวันเลย
แล้วจะไม่โรคขึ้นบ่
ค่อยตำมะม่วงนะค่อยชอบชอบกว่าตำมะละกอเด้
โรคจะไม่ขึ้นบ่
มันไม่ขึ้นหรอกถ้ามันขึ้นค่อยก็มีของดีอยู่
อืม
มีของเอาลงอยู่ ค่อยมีสมุนไพรยาดีค่อยเยอะแยะ
อืม เดี๋ยวจะสอยมาค่ะเดี๋ยวจะสอยมา
เออ
ต้นอยู่ติดหลังคาน่ะนะ
เออโอ้ยเอามาเลยเอามาเลย
สามฤดูค่อยน่ะโอ้ยดอกเต็มต้น
โอ้ กินมะม่วงนี่แหละแต่ละมื้อนะกินตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่สิบหกก็ไม่เป็นไรได้ค่อยนะ
อืม
อืม
ก็ดีกว่าส้มตำบ่
เออส้มตำมันจะขึ้นอยู่เด้มันจะกระเพาะขึ้นแต่มะม่วงไม่ขึ้นเด้
อืมย่าหนิงบอกว่าส้มตำโรคกระเพาะขึ้นนะคะ
อืมแต่มะม่วงไม่ขึ้นเด้ กินได้เลยมะม่วง ตำมะม่วงกินได้กินดี
กินส้มมะม่วงแล้วเราต้องกินกันหลายๆคนมันจังแซ่บ
เห็นไหม อืม
แต่เพื่อนพนอนเว้นนะยังไม่ตื่นพี่น้อง
ยังไม่ตื่นยังไม่มาสมาคมนี้ยังไม่มาเลย แต่วันนี้สมาคม มันไม่ใช่วันนี้มันมันผิดเป้านะมันบอกออกนะวันศุกร์นะ
วันนี้วันศุกร์หวยลาวไม่ออกนะ
เออถ้าเป็นงั้นนะโอ้ยสมาคมหวยลาวสมาคมเราเต็มเพียบ
จนมืด
อืม จนมืดจึงออกจากกัน ถ้าบ่มืดก็บ่ออกจากกันเป่ากันอยู่นี่ละ หาหันหานี่มากิน
จนถึง จนถึงเวลานึ่งข้าวเป่าไฟ
เออถึงเวลานึ่งข้าวเป่าไฟลุ้นกันจนสุดที่เต็มที่ วันลุ้นวันจันทร์วันจันทร์วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แปด
แปด เก้าสิบสิบเอ็ด
เก้า สิบสิบเอ็ดโอ้ เรามาลุ้นสิบเอ็ดอีก ลุ้นสิบเอ็ดแล้วก็สิบเอ็ดแล้วพอลุ้นปุ๊บเราก็เลยปล่อยหลักเลย ปล่อยหวยเลย
หลักสิบ
หลักสิบเต็มยศสุด
วันอังคารเนาะ
อืม เต็มเลย
วันอังคารที่สิบสอง
ใช่ เราก็จะได้ปล่อยเลย ป๊าดแซ่บก็แซ่บแท้ๆมาเบิ่งไหม อือหือ
ยาหนิงเรียกหลานมากินแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้เอาคำน้อยเด้
เต็มบ่วงป๊าด
อืม อืม
จากเป็นลูกมาเป็นเส้นเป็นตำ คักบ่
อืม
คักขนาด
อืม
อดบ่ได้เฮาก็เอาเต็มช้อนคือกัน พี่น้อง
คักบ่ ฮ่า
เสียแต่มันเผ็ดนี่แหละเนาะ
อืม สะใจ โอ้โห
ทำที่นี่กินที่นี่พี่น้องแซ่บขนาด
สะใจอืมสุดแซ่บสุด อร่อย
ข้าวเที่ยงมันไม่กินมันจะไม่ได้วิ่งบ่เนี่ย
ตำมะม่วง จักจังใดกระช่างมันเถอะขอให้แซ่บในปากนี่ก็พอแล้ว นะคะ
อยากมีเพื่อนมากินหลายๆด้วยเนาะคนน้อยก็ไม่มา
อืมโอเคนะคะคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวยาหนิงจบคลิปแล้วเรายังไม่จบนะพี่น้องอีกนิดหน่อย
อืม อืม
เอาเอาอีกสักคำสิ
จะคำก็แซ่บแล้วข่อย อืม
คัก
ผัก
ป้ายาหนิงเจ้าคือทำคำใหญ่แท้ ป๊าดพี่น้อง
อื ม
ถ้าเจ้าไม่เจ็บไม่วิ่งเข้าห้องน้ำนะค่อยให้เตะวันนี้นะ
อืม เข้าก็เข้า
คักขนาด มันเส้นเล็กด้วยนะพี่น้องไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
อืม
ไม่ต้องเข็ดฟัน วันนี้มากินส้มตำเอ้ยส้มมะม่วงด้วยกันเนาะ
อืมหืม
พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ